หลังจากที่เฮาได้ขุดสระเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง เฮาควรสิบำรุงดินก่อนหรือว่าเฮาสิปลูกต้นไม้ขอบสระได้เลย คลิปนี้มีคำตอบให้พี่น้องครับ หลังจากที่เฮาขุดสระเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง เฮากะยังบ่ได้ลงต้นไม้รอบขอบสระเฮาเนาะครับเนาะ เฮาต้องมาบำรุงดินก่อน ก่อนเฮาสิลงไอ้ต้นไม้ได้ครับ พื้นที่ของบ่าวเซมนี่มันเป็นดินเปรี้ยวครับ ดินก้นสระ เอาขึ้นมาถมขอบสระครับ เป็นดินก้นสระทั้งนั้นครับ มันเป็นดินเปรี้ยวครับ ใจที่ของบ่าวเซมนี่ บ่าวเซมก็เลยต้องมาจัดการบำรุงดินก่อนครับ บำรุงดินด้วยวิธีการของบ่าวเซมก็คือ บ่าวเซมจะมีตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นโดโลไมต์ครับผม โดโลไมต์นะครับเนาะ มันก็สิเป็นปูนขาว ที่เขาจะเอามาบำรุงดินเขาก่อน ก่อนเขาสิลงต้นไม้ครับ โดโลไมต์ก็สามารถที่สิไปลงซื้อเอาตามกรมพัฒนาที่ดิน ในแต่ละจังหวัดใดเด้อพี่น้องเด้อ จังบ่าวเซมกะอยู่เขตปทุมธานีกะ เขาสิให้ไร่หนึ่งต่อ 20 กระสอบเนาะครับเนาะ ไปลงเอาครับ ไปลงเอาไว้แล้วก็เขาสิโทรมาบอกเฮา ให้เฮาไปรับเอาครับ กรมพัฒนาที่ดินก็สิมีอยู่ทุกจังหวัดละครับ เอามาไว้ถ้าบำรุงดินเฮา พวกมื้อนี้มันสามารถที่จะเอาไปโหยขอบๆนำต้นไม้ได้คือกันครับ ที่เฮาปลูกแล้ว สามารถที่จะบำรุงดินได้คือกัน เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาบ่ตายพายได้คือกันครับ บ่าวเซมกะทำการปรับปรุงพื้นดินก่อนครับพี่น้อง โดยการที่ใส่โดโลไมต์โรยไว้เต็มเลยครับ จะโรยไว้เต็มขอบสระเต็มพื้นที่ที่บ่าวเซมจะปลูกต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับ ฝนตกลงมา มันก็ชะล้างพวกนี้ซึมลงไปใต้ดิน เฮ็ดให้ดินเฮานะครับพี่น้อง ผ่านไปยังบ่ถึงเดือนเลยครับพี่น้องครับ ดินเริ่มฟุยดีแล้วครับนี่ เห็นไหมครับ นี่พี่น้องเห็นไหม แตกพุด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 เลยพี่น้องคุณ เห็นไหมครับ มันก็จะซึมลงไปปรับปรุงพื้นดินให้เฮาเนาะ ก่อนเฮาที่ปลูกพวกไม้ผลหรือว่าการเกษตรของเฮานี่ลงไปได้ครับ ดินเป็นกรด ดินเปรี้ยวเนาะพี่น้อง ขุดขึ้นมาจากใต้สระ แล้วมันเป็นดินเปรี้ยว ดินมันเป็นกรด เฮาก็ต้องควรใส่โดโลไมต์เพื่อจะไปปรับปรุงพื้นดินก่อน เพื่อเฮาจะปลูกต้นไม้ได้สวยงาม แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีครับ เพราะว่าในโดโลไมต์เนี่ย มันจะมีธาตุแคลเซียมเนาะพี่น้องเนาะ ธาตุแคลเซียมกับแมกนีเซียม ไปบำรุงดินให้มันเป็นดินดีครับ จากดินเป็นกรด ดินเป็นเปรี้ยวเนี่ย มันก็จะกลายเป็นดินดี แล้วก็จะมีธาตุอาหารให้สำหรับต้นไม้ที่เฮาปลูกลงไป เฮาก็ควรที่จะต้องใส่โดโลไมต์ก่อนครับ ก่อนเฮาสิปลูกพวกต้นไม้ หรือว่าพืชผักที่เฮาสิปลูก นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับบ่าวเซมเด้อครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวเซมเลยเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ